เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ แต่แรกตั้งใจจะนำเสนอ ในการวิเคราะห์การเดินทัพทางยุทธวิธีของรัสเซียที่มุ่งรุกรานยูเครน ซึ่งได้นำเสนอ มาแล้วตอนนี้เป็นตอนที่ สามสิบห้า ลักษณะการเดินทัพ นั้น เทียบกับพิชัยสงครามไทย ไม่มีสิ่งใดขัดแย้งกันเลย สามารถจะวิเคราะห์ได้ และมันก็ปรากฏอยู่ในรูปขบวนที่เราศึกษากันมาตั้งแต่ครั้งอยุธยา ในกรณี กระบวนรบ ที่เลือกชัยภูมิ นาคนาม และการใช้แรงกระแทกเข้าสู่จุดกระโดด ที่เรียกว่า รูปขบวนแบบ มหิงสยาตรา ซึ่งสามารถจะมองจากแผนที่ภูมิประเทศและเส้นหลักการรุกได้อย่างชัดเจน ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้น เพราะว่าทราบว่าหลายท่านก็สนใจติดตาม แต่เกิดเหตุการณ์ ร้ายแรง ขึ้น ซึ่งเรียกว่าร้ายแรงที่สุดตั้งแต่ผมพบเห็นมาในกรณีของอาชญากรรมในประเทศไทย ก็คือการกราดยิงแล้วก็ฆ่าฟันด้วยมีดที่จริงไม่ได้กราดยิง เด็กส่วนใหญ่ตายด้วยอาวุธมีดที่คนร้ายใช้นะครับ แต่ว่าสื่อก็ใช้ภาษาผิดๆ ยิงไปไม่กี่นัดหรอกครับ เอาละช่างมันเถอะ จะเป็นใช้คำอะไรก็แล้วแต่ แต่มีการตายขึ้นมามากมายเหลือเกิน ก็เกิดความสลดหดหู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมได้แจ้งเตือนและก็บอกถึงวิธีการปฏิบัติไปอย่างละเอียดแล้ว นานมาแล้วด้วย และสาเหตุที่ผมได้จัดการเปิดหลักสูตรเผชิญภัยพิบัติรุ่นที่หนึ่งขึ้น ก็เพิ่งจบหลักสูตรไปเมื่อต้นปีนี้เอง ก็ตั้งใจว่าต้นปีหน้าก็จะเปิดเป็นรุ่นที่สองพร้อมกับหลักสูตรข่าวกรองภาคพลเมือง จึงเห็นได้ว่าสอดคล้องกับความเป็นจริง ผมเชื่อว่าคนไทยแทบจะทั้งประเทศไม่มีความรู้ในการเผชิญภัย ภัยปัดทั้งหลาย ซึ่งมันเกิดขึ้นสองสาเหตุ ก็คือภัยจากน้ำมือมนุษย์ และภัยจากธรรมชาติ ผู้ที่เข้าศึกษาอบรมตามหลักสูตรที่ผมออกแบบขึ้นมาจำนวน หกสิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมเชื่อว่ามีความรู้มากกว่าคนทั่วไป มากมายหลายสิบเท่า และเรื่องการกราดยิงเนี่ยมันเป็นภัยชนิดหนึ่ง ที่จัดไว้เป็นกลุ่มภัยจากน้ำมือมนุษย์ ก็ได้บอกวิธีการ ปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาและเราอยู่ใกล้หรืออยู่ในเหตุการณ์นั้น ที่จะทำอย่างไรเพื่อพวกเราจะได้ปลอดภัยสูงที่สุด ก็บอกอย่างละเอียดแล้วนะครับ จัดเป็น YouTube ก็จัดจำนวนถึงสามตอน แต่ก็เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นมา ผมก็เชื่อว่าทั้งคุณครูทั้งทุกคนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นั้นน่ะ ไม่มีความรู้ที่จะเตรียมการป้องกันทั้งขั้น mitigation ขั้น preparedness ขั้น response แล้วก็ขั้น recovery การตายจึงเกิดขึ้นอย่างมากมายน่าสลดหดหู่นัก ผมไม่มีเรี่ยวแรงที่จะมาเล่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ตั้งใจไว้กรณีเส้นหลักการรุกของรัสเซียเข้าสู่ยูเครนในวันนี้ ผมอยากจะนำลิงก์ที่เกี่ยวข้องมาในเรื่องภัยพิบัติ โดยเฉพาะยิ่งการปฏิบัติตนเมื่อเผชิญภัยจากคนคลุ้มคลั่งกราดยิงอย่างนี้ ซึ่งถ้าท่านจำได้เมื่อหลายเดือนก่อนก็เกิดเหตุการณ์นี้ที่โคราช อันนั้นน่ะนายตำรวจระดับร้อยตำรวจเอก แล้วก็เจ้าที่ระดับจ่าในสิบตำรวจก็พลีชีพไปหลายท่านเหมือนกัน นั่นก็เป็นคนร้ายซึ่งใช้อาวุธร้ายแรง ครั้งนี้ก็เรียกว่ากระทำการต่อเด็กเล็กๆจำนวนมาก เป็นสิ่งที่น่าสลดใจ ผมจึงไม่มีแรงที่จะมาเล่าเรื่องที่ตั้งใจเอาไว้ แต่สำหรับท่านที่สนใจก็กรุณกรุณาติดตามข้อมูลการเผชิญภัยจากคนคลุ้มคลั่งที่ผมเอามาลิงก์ไว้ในส่วนของคำบรรยายในคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะขอนำนำเรียนเพียงเท่านี้ ส่วนไอ้หัวข้อที่ตั้งใจไว้ก็คงจะขอยกไปต่อในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเวลาที่หดหู่มาก ไม่อยากจะนำเสนอในเรื่องรายละเอียดต่างๆ เพราะว่าต้องใช้การวิเคราะห์หลายแง่หลายมุม ซึ่งผมต้องการจะให้ท่านที่ติดตามช่องนี้ท่านมีความรู้ทางวิชาการ เราไม่ได้คุยกันแบบชาวบ้านคุยกันตามร้านกาแฟ หรืออย่างที่ท่านพบเห็นสื่อมวลชนต่างๆ เชิญคนนู้นคนนี้ไปนั่งคุยกันเรื่อยเปื่อยไป ที่นี่เรายึดหลักแล้วก็ทำการเปรียบเทียบทั้งใช้หลักเหตุปัจจโย ปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตาในทุกเรื่องที่จะทำไปสู่ความเข้าใจสถานการณ์อย่างถ่องแท้ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตาม ก็ตั้งใจจะนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเป็นความจริง โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการ และเหนือกว่านั้นก็คือประเทศชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งคนไทยเราเนี่ยยึดถือไว้เป็นหลักประจำใจ วันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ